สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น Macbook Air นะครับ โมเดลเป็น A สองหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ เป็นเครื่องปี สองพันยี่สิบ นะครับผมก็เครื่องนี้ลูกค้าส่งเข้ามาในการเครื่องนะครับ หน้าจอแตกนะครับผมก็ทางร้านรับเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าทางร้านจะเปลี่ยนเฉพาะตัวหน้าจอในนะครับ ก็คือตัว แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับ แค่ตัว แอล ซี ดี นี้นะครับผมก็ปกติแล้วถ้าเปลี่ยนกันอย่างที่ศูนย์เนี่ยก็จะเปลี่ยนทั้งบาทเลย เปลี่ยนทั้งยกหัวทั้ง body เลยนะครับผม แต่ว่าทางร้านเราจะเปลี่ยนแค่ตัวกระจกตรงนี้นะครับ ตัวกระจกเนี่ยนะครับบางๆนะครับนิดเดียว นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนแค่ตัวนี้มันจะ ถูกกว่าการเปลี่ยนยกหัวนะครับผม แต่ว่าใช้งานได้เหมือนเดิมเหมือนปกติเลยนะครับผม ก็อันนี้เป็นหน้าจอเดิมของลูกค้านะครับผมสังเกตว่าจะมีรอยแตกอยู่นะครับ เดี๋ยว อ่านี่นะครับเนี่ยรอยที่วิ่งอยู่นี่นะครับ เป็นรอยแตกเลยนะครับ แตกทั้งแถบแล้วก็หน้าจอมืดมองไม่เห็นภาพเลยนะครับ แต่ว่าเวลาดูด้านนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับผม เพราะว่า มันแตกที่ตัวกระจกด้านในข้างหลังอันนี้นะครับผมตัวนี้ก็เครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ test ในส่วนของเรื่องฝุ่นหน้าจอนะครับ หรือว่าเรื่องอ การ แสดงสีนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติไม่มี dead pixel เลยนะครับผม ในการเปลี่ยนจอในเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของฝุ่นด้วยนะครับ เพราะว่าเราแกะจอขึ้นมาเราจะมีชั้นฟิล์มเนี่ยก็คือต้องระวังฝุ่น ถ้าฝุ่นลงเข้าไปเม็ดนึงเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเห็นในภาพได้นะครับผม อาจจะเป็นจุดเตะตาขึ้นมาเลยนะครับผมต้องเก็บฝุ่นให้ดีๆนะครับผมก็ เรื่องสีเรื่องภาพนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูเรื่องของกล้องนะครับ กล้องก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ในส่วนของพวกค่า refresh rate นะครับ ใช้งานได้นะครับ จอตัวนี้ หกสิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับผม ตัวนี้เรียบร้อยครับ จบงานนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ macbook นะครับหน้าจอแตกหน้าจอเปิดไม่ติดเนี่ยก็สามารถส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมหรือแก้ไขให้ได้นะครับผม ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ